Bangkok today raining heavy raining. ชอบนะฝนตกเนี่ย กรุงเทพฝนตกดีจังเลย อากาศเย็นดี คนไม่ได้ออกไปไหนก็ไม่กลัวฝนนะคะ ถ้าต้องออกข้างนอกก็คง ไม่ไหว <laughs> ช่วงนี้ฝนตกชุกดีจังเลย ตกทุกวันนะ เช้าสายบ่ายเย็นเซเว่นโอ้ยไม่ต้องห่วง คนก็เยอะเหมือนเดิม แต่ที่แน่ๆคือสายไฟอะเยอะ <laughs> เนาะ เนี่ยเราก็อยู่กันแบบนี้ค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอก ของกิน ของกิน นี่ก็รสส้มตำ มีบริการ แถวนี้มียี่สิบสี่ชั่วโมงเลย <laughs> กรุงเทพเมืองฟ้าอมร สายฝนดูแล้วมีความสุขอ่ะ เย็นชุ่มฉ่ำปะแปะปะแปะ โดยเฉพาะที่ตัวเราไม่ได้ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำ ไม่ได้เป็นเกษตรกรเนาะ แต่ถ้าเราเป็นเกษตรกรอยู่กลางฝนนะ เราก็ไม่ชอบเนาะ แต่ถ้าเราอยู่ ในห้องแบบไม่โดนฝนเนี่ย เราก็ ชอบ <laughs> เฮ้ย